พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอครับ
โอ้โหนะครับ ตลาดช่วงนี้ปรับฐานครับพี่เปียก <laughs> นักลงทุนหลายท่าน
สนุกสนุกสนานสนุกสนาน
ครับนักลงทุนหลายท่านนี่โดยเฉพาะที่เราเคยคุยกันครับพี่เปียก หุ้นตัวเล็กๆนะฮะหุ้นที่เก็งกำไรโดยเฉพาะชุด
ครับ
C กับชุด D เนี่ยครับลงกันวันหนึ่งนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีฮะบางทีก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ก็มีนักลงทุนบางท่านยังมือสั่นนะทำไม่ถูกนะทำอะไรไม่ถูกนะจะขายก็ไม่กลัวไม่กล้าขายจะซื้อก็มีคนแบบนี้ด้วยนะพี่เปียกมีมุมมองยังไงครับเชิญครับพี่เปียกครับ
ครับ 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 ได้ ได้ครับได้ครับขออนุญาตแชร์สไลด์เลยนะครับ คือมันต้องเล่าตั้งแต่ตอนนี้นะครับขอแชร์สไลด์แป๊บนะครับ
เชิญครับ
อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นขึ้นมาไหมครับหมอ
ครับขึ้นครับ
ขึ้นแล้วนะครับโอเคโอเค ต้องต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับตลาดหุ้นเนี่ย โดยภาพรวมนะครับมันก็จะมีแนวโน้มอยู่สามแนวโน้มคือขึ้นแนวโน้ม sideway แนวโน้มลง แนวโน้มขึ้นก็หุ้นส่วนใหญ่ก็ขึ้นนะครับว่าจะเป็น A เป็น B เป็น C ขึ้นหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหมดอีกมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นขาลง ถ้าเป็นหุ้นขาลงก็กลับกันนะครับหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นขาลง มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นขาขึ้น
ครับ
มันก็เล่นเล่นง่ายหน่อยคือมันเห็นภาพเทรนด์ชัด มีเทรนด์หนึ่งซึ่งเป็นเทรนด์ที่เล่นได้ยากยากมากนะครับคือเทรนด์ sideway ครับ
ครับ
sideway เนี่ยหุ้นส่วนใหญ่ก็จะไม่ไปไหนแล้วก็จะมีหุ้นบางส่วนที่เป็นขาขึ้นหุ้นบางส่วนที่เป็นขาลง
ครับ
ไอ้ไอ้ขาลงนี่แหละครับไอ้หุ้นขาลงเนี่ยมันมันมันจะมันมีการทั้งลงตั้งแต่หุ้นที่ไม่ไปไหนแล้วกระแทกลงจากข่าวร้าย กับหุ้นที่เป็นขาขึ้นอยู่ครับ กดลงโดนขายทิ้งลงไป
อืม
มีได้สองลักษณะครับ ซึ่งลักษณะที่เราจะคุยกันวันนี้คือหุ้นชุดกลางกับเล็กก็คือชุด C กับชุด D นะครับ
ครับ
หุ้นแนวโน้มตลาดเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าเป็น sideway เพราะฉะนั้นมันจะเกิดกรณีแบบนี้ครับ หุ้นตัวไหนที่เป็นหุ้นชุด A ชุด B เนี่ยถ้าลงแรงก็พอสู้ได้แล้วมันก็จะ rebound กลับครับ แล้วก็ส่วนหุ้นชุด D เนี่ย ไอตัวที่ลงมันจะลงไปเรื่อยๆครับไอตัวที่ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสโดนกระแทกได้อันนี้คือโครงสร้างของมันนะครับ
อืม ครับ ครับ
พอเราเข้าใจแนวโน้มเซ็ตเนี่ยเราได้วางกลยุทธ์ถูกว่าเราจะเล่นยังไง แนวโน้ม sideway เนี่ยกลยุทธ์หลักก็คือมีมีมีเงินอยู่บางส่วนนะครับอย่างน้อยก็สักครึ่งหนึ่งครับแล้วก็มีหุ้นอยู่ครึ่งหนึ่ง จะเล่นก็ต่อเมื่อหุ้นตัวนั้นโดนขายออกมาแรงๆเท่านั้นถึงจะเข้าไปเล่น
ครับ
ส่วนหุ้นที่ขึ้นแรงๆเนี่ยขายได้เลย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรเยอะเลยขายได้เลยยกตัวอย่างเช่นหุ้น เอส ซี บี วันนี้
ครับ
เปิดมาเนี่ยร้อยยี่สิบเลยนะครับร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะประมาณสักห้านาทีแรกอะ แล้วตอนแล้วตอนปิดเนี่ยมันปิด มันปิดมันปิดไปต่ำกว่านี้
อืม
พอมันขึ้นมาปั๊บหน้าที่ของคนเล่นหุ้นในตลาดแบบนี้นะครับ ขายซ้ายได้เลยครับไม่ต้องถามเลยขายได้เลยกลยุทธ์นะครับหุ้นแรงๆถึงจะซื้อลงแรงๆถึงจะซื้อขึ้นแรงๆขายกลยุทธ์มีเท่านี้นะโดยหลักของหุ้นชุด เอ บี นะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นชุด เอ บี ที่เป็นขา ลงคือหลุดเส้นห้าสิบวันหรือหลุดเส้นสองร้อยวันไปแล้วเนี่ยมันจะลงของมันไปเรื่อยๆครับ
อืม
ห้ามห้ามซื้อแบบลงแรงแล้วซื้อเพื่อเก็งกำไรห้ามในตลาดไซด์เวย์แบบนี้ห้าม เพราะเราก็จะเห็นหุ้นโดนขายแรงเราก็อยากจะเข้าไปซื้อถูกไหมครับ
ครับ
เพื่อเล่นเด้งอันนี้ห้ามเล่นอันตรายมากนะครับ ส่วนหุ้นชุด D Dog เนี่ยมันจะส่วนใหญ่เนี่ย C กับ D หรือหุ้นกลางกับเล็กเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่กับที่ครับหมอ มันจะไม่ค่อยไปไหน
ครับ
แล้วก็ถูกเลือกมา เล่นเป็นตัวตัว
อืม
ทำให้ ตลาดไซด์เวย์อันนี้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนหุ้นชุด C กับ D เนี่ยมันจะมันจะเป็นแนวโน้ม sideway ซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แล้วมันจะถูกลากขึ้นมาเล่นเป็นตัว
ครับ
ไอตัวที่ขึ้นมันก็ขึ้นอยู่งั้นนะครับหมอ
อืม
บางตัวขึ้นเสร็จแล้วบ่ายลงเช้าขึ้นบ่ายลงบางตัวขึ้นสามสี่วันอีกสามสี่วันลงมันจะมันจะมี pattern ประมาณเนี้ยมันจะมันจะเห็นชัดแต่ว่า ตัวหุ้นจะไม่ซ้ำกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบเสือหวนไม่ได้ เคยเล่นตัวนี้ได้กำไรแล้วจะกลับมาเล่นอีกเนี่ยห้ามเป็นอันขาด
อืม
อันนี้เป็นข้อห้ามของตลาด sideway นะครับ
ครับ
ทำไมเรา sideway เพราะว่า ดาวโจนส์เป็นขาลง
ครับ
จริงๆเราต้องเป็นขาลง ตามดาวโจนส์กับ sideway แต่ในเอเชียเนี่ยในอาเซียนเนี่ยอาเซียนเนี่ยครับมีตลาดลาวกับจาการ์ตาครับอินโดนีเซียเนี่ย ซึ่งไม่ลงแบบนี้
ครับ
นะครับแต่เวียดนามมาลงแบบนี้
ครับ
นะครับแปลว่าเราอยู่ในเกรดค่อนข้างดี ในแง่ของนักลงทุนต่างประเทศ
ครับ
จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมยังมี net buy อยู่
วันนี้ฝรั่งก็ยัง net buy นะพี่เปียก
ใช่ใช่แต่ net buy เนี่ยมันแค่ประคองไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลงแรงอะครับหมอไม่ได้ดันราคาหุ้นขึ้น
อืม ครับ อืมครับ
อ่า NASDAQ เนี่ยเมื่อคืนลงไปทำ new low ด้วยอันตรายไม่อาการไม่ดีทั้งคู่เลย จาการ์ตาที่ผมบอกไอ้ตลาดอินโดนีเซียเป็นขาขึ้นเขาแข็งแรงกว่าเราเยอะนะครับจาการ์ตาเนี่ย
ครับ
นี่เวียดนามครับ
เวียดนามนี่ก็ไปแล้วนะพี่เปียก
ไปครับไปครับไปครับ
อืม
ของเราไม่ไปเนี่ยของเราอยู่แบบนี้ครับของเราอยู่แบบนี้
ครับ
หนึ่งหกหกศูนย์เนี่ยหนึ่งหกศูนย์เป็นแนวรับสำคัญนะครับห้ามหลุด หลุดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะหลุดไปถึงหนึ่งหกสามศูนย์หรือต่ำต่ำกว่านั้นได้
ครับ
อันนี้อันนี้คือเหตุผลว่าช่วงนี้ผมถ้าหุ้นไม่ลงอ่ะผมจะไม่ให้ซื้อตัวไหนลงแรงผมจะให้ซื้อ
ครับ
แล้วตัวไหนขึ้นแรงผมจะให้ขายนี่เป็นกลยุทธ์หลักในตอนนี้ของผมเลย และหุ้นที่ลงแรงในสองวันนี้ที่ผ่านมาก็อยู่หุ้นชุด C ชุด ดี ซี ซึ่งอยู่ขนาดกลางกับขนาดเล็กนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะจะอยู่ในชุดชุดนี้เลย
ครับ
แต่มันก็มีบางตัวไม่ไม่ลงนะครับอันนี้เป็นปกติของมันนะครับอย่าไปอย่าไปกังวลมาก เจ ที เอส ไม่ลงครับ
อืม
ไม่ลงครับ ไม่ลงซื้อได้ไหมบอกซื้อไม่ได้ครับต้องซื้อตอนลงเท่านั้น
ครับ
ที เอช จี ลงครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยตัวที่ผมแนะนำไปเมื่อวันเมื่อวันจันทร์
ครับ
ไม่เลือก ที เอช จี ผมผมเลือกแค่สามตัวสามหรือสี่ตัวผมจำไม่ได้แต่ไม่มี ที เอช จี ทำไมผมไม่เลือก ที เอช จี เพราะมันลงมาก่อนหน้าที่ตลาดที่ตัวเล็กๆจะลงวันหนึ่ง
ครับ
หมายความว่าคนที่เป็นที่คุมราคาอยู่หรือเป็นเจ้ามือหรือจะเป็นผู้เก็งรายใหญ่ก็ตามเนี่ย เขาระบายหุ้นตัวนี้ออกก่อนแล้ว เอ่อ volume ไม่ติดอยู่ในใน top active ใน most active
อืม ครับ
ยี่สิบอันดับสามสิบอันดับของผมเพราะฉะนั้นผมไม่เล่นผมจะไม่เล่นตัวนี้ไม่เล่นตัวที่โดนก่อน
อืม ครับ
เจ เอ็ม ที ก็เป็นหุ้นที่ไม่ลงครับ
ตระกูลเจนี่แข็งแรงครับพี่เปียก
ไม่ลงครับนี่ เจ เอ็ม ที นะครับ
ครับ
อันนี้ เจ มาร์ท ครับหมอ
ครับ
มันแปลว่าคนนักเก็งกำไรรายใหญ่คนเจ้ามือหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่ไม่ขาย
อืม
แต่เราก็ซื้อไม่ได้เพราะว่ากลยุทธ์เราคือลงแรงถึงจะซื้อครับ
ครับ
ลงแรงไม่ได้ซื้อได้ทุกตัวเลยนะครับต้องดูเป็นตัวตัวไป
ครับ
ค่อนข้างจะเลือกยาก ซิงเกอร์ก็ไม่ลงครับนี่นี่ตระกูลเจมกันนะครับ
ครับ
ซิงเกอร์ไม่ลงนี่เอาหุ้นที่ไม่ลงมาดูก่อน เพราะว่าในตลาด sideway มันจะมีหุ้นที่ไม่ไปไหน หุ้นขึ้น
อืม
แล้วก็หุ้นลงผสมกันแต่ส่วนใหญ่จะไม่ไปไหน
ครับ
ตรงหัวก็ไม่ลงครับ
ครับ
เล่นไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ลงก็ไม่เล่นครับ ไอ้ตัวนี้ลงครับ
อืม
ฟอสลงครับฟอสแล้วผมเห็นแล้วลง เอ่อผมขยับแนวรับเป็นสามแนว มีเส้นสิบวัน exponential เส้นยี่สิบวัน exponential และห้าสิบวัน exponential
อืม
ถ้าผมรับที่เส้นสิบวัน exponential จุด stop loss ผมจะอยู่ที่เส้นยี่สิบวัน exponential ตัวนี้จึงออกให้ลูกค้าซื้อ
ครับ
สี่สิบสามเป็นแนวรับจุด stop loss เป็นสี่เป็นสามสิบเก้า มันลงมาที่ประมาณสี่สิบนะครับเป็นหลัก
ครับ
แปลว่าถ้าเราซื้อสี่สิบสามเนี่ย เราอาจจะได้เท่าทุนมันจะมี rebound ให้ออกหรือกำไรนิดหน่อยหรือไม่ก็ยังติด
อืม
แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นสีเขียวก็ยังไม่ต้อง stop loss
ครับ
ทำไมทำไมเราเล่นฟอสเพราะว่าฟอสเป็นหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วอยู่ดีก็มีแรงขายออกมา แล้วเราก็เห็น
อืม
volume ออกมา แล้วเราก็เห็นว่ายังไงพรุ่งนี้มันคงลงต่อแต่ว่าเราเลือกที่จะซื้อเสี่ยงเข้าไปก่อนเพื่อจังหวะ rebound แล้วขาย
ครับ
การหลุด การหลุดของราคาจะไม่หลุดเส้นหุ้นที่แข็งแรงจะไม่หลุดเส้นยี่สิบวัน
ครับ
ถ้าหลุดเส้นยี่สิบวันเราจะไม่เล่น
อืม
ตัวที่สองคือ F Smart เป็นคู่กัน
ครับ
ตัวนี้แนวรับอยู่ที่ยี่สิบ จุด stop loss อยู่ที่สิบแปดใช้ระบบเดียวกันคือเส้นสิบวัน exponential กับยี่สิบวัน ตัวนี้ก็เล่นได้เพราะว่าเทรนมันขึ้นมันแรงมาก
อืม
ยังไงเนี่ยมันลงแรงเนี่ยยังไงต้องมี rebound กลับอยู่แล้ว
ทั้งสองตัวไม่หลุดเส้นสิบวันนะพี่เปียกวันนี้
ไม่หลุดครับไม่หลุดครับถือว่าแข็งแรงเลย
อืม
อย่างนี้เราเล่นได้เราเลือกมาเล่นได้
ครับ
แต่ว่าถามว่าจะเล่นได้ไกลไหมบอกไม่ไกลหรอกเต็มที่ก็ไปแค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ครับ
ไม่เกินนี้ แต่ว่ามันก็จะได้
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราอยากได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ที่เราอยากได้
ครับ
ดิโต้ ไอ้นี่ก็เล่นได้ครับ
อืม
เป็นเทรนขาขึ้นดิโต้ก็เป็นผู้ที่เราเลือกให้ลูกค้าในวันอังคาร
ครับ
วันนี้วันพุธแล้วใช่ไหม
ครับ
แนวรับอยู่แปดสิบนี่แหละครับ ตรงเส้นสิบวันนะครับ แล้วเส้นยี่สิบวันเจ็ดสองเป็นจุด stop loss
ครับ
อันนี้บอกวิธีเล่นคือคือไอ้พวกนี้เราแนะนำผ่านผ่านห้องไปแล้วนะครับคนที่เป็นลูกค้าก็จะรู้ว่าเราแนะนำอะไรอันนี้ผมมาบอกเฉยๆว่าเราเลือกตัวไหนมาเล่นเพราะอะไร
ครับ
สามตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า เป็นเทรนขาขึ้นแรงๆแล้วก็มีแรงขายออกมาแล้วผมคิดว่า เทรนของเทรนของมันเนี่ยน่าจะมีแรงพอที่จะดันมันกลับไปได้
อืม
ตัวที่เราประสบความสำเร็จมากสุดในรอบนี้ในสามตัวนี้ก็คือตัวดิโต้
ครับ
มัน rebound ตั้งแต่ วันที่เราซื้อเลย
อืม
ซื้อเสร็จตรงแปดสิบเนี่ย มันลงมาถึงเนี่ยครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดด้วยซ้ำไป
ครับ
ไม่ต้องตกใจ เพราะมันยังไม่หลุดเส้นยี่สิบวัน
ครับ
อ่าไม่ต้องตกใจ ถ้าซื้อได้ต่ำกว่าจุดที่ผมซื้อก็จะดี แต่ถ้าซื้อในจุดที่ผมให้ซื้อเนี่ยผมคิดว่าเต็มที่เราจะเท่าทุนเต็มที่เลยนะ
อืม อืม
เต็มเต็มที่เราจะเท่าทุน
แท่งเทียนมันปิดเป็นหางยาวๆเลยนะพี่เปียกมีแรงซื้อกลับดีดขึ้นไป
ใช่ใช่
วันนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ในสามตัวเนี้ยตัวเนี้ยแข็งแรงสุดเลย
ครับ
ในสามตัวเนี้ยตัวนี้แข็งแรงสุดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปวันนี้วันพุธพุธพฤหัสวันพฤหัสหรือวันศุกร์ถ้าไอ้ตัวนี้ลงมา ที่แนวรับเรานะครับ สู้ได้ครับ
ครับ
นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่โครงสร้างการขึ้นเหมือนกันแล้วเส้นสิบวันเนี่ยตอนนี้หลุดเส้นตอนที่แนะนำซื้อเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้แจ้งในห้องในห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง เอ่อแปดบาทหกสิบเนี่ยซื้อได้
ครับ
รับลอสอยู่เจ็ดบาทสี่สิบระบบเป็นเดียวกันหมดนะครับตัวไหนที่ขึ้นชันเนี่ยสามารถเอาเล่นในจังหวะที่โดนขายแบบนี้ได้
อืม
แต่ถ้าขึ้นไม่ชันเนี่ยอันตรายเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะ เนี่ยครับและไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ rebound กลับตั้งแต่วันนั้นเลย
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นเลย
โครง
ทีม G ครับ
โครงสร้างเหมือนดิโต้นะครับตอน rebound มันแท่งเทียนคล้ายกันเลยครับพี่เปียก
เหมือนกัน เหมือนกัน ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับหมอเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเล่นเนี่ยให้เลือกเล่นทรงประมาณเนี้ยเต็มที่จะเท่าทุน
อืม ครับ
จะบอกว่าโชคดีได้กำไรก็เป็นไปได้เพราะว่าบางทีมันไม่ไม่รู้ตัวไหนจะดันอ่ะ
ครับ
แต่ไม่รู้ตัวไหนและเจ้ามือเขาจะดันกลับอันนี้เดาเดาไม่ได้แต่รู้แค่ว่าโครงสร้างสี่ตัวนี้เล่นได้ถ้าเจอนะครับรอบหน้าถ้าเจอ เราก็จะแนะนำออกไปอีก อย่างเงี้ยเราไม่ค่อยอยากเล่น
ครับ
มันมันเพิ่งเริ่มขึ้นมา
อืม
อย่างนี้เราจะไม่ค่อยอยากเล่น
ครับ
เนี่ยครับ มันจะ rebound ไม่แรง
อืม
อมนะเนี่ยครับ
แล้วก็หลุดหลุดเส้นค่าเฉลี่ยลงไปเลยนะครับพี่เปียก
ใช่ใช่อีกตัวชื่อ อี เค เอช นะหมอเห็นไหม
ครับ
มันลงมาก่อนหน้าเขาตัวพวกนี้ผมก็จะไม่เล่นนะ
ครับ
มันลงมาก่อนที่ตัดที่ตัวตัวหลักๆมันจะลง
ลงมาตั้งแต่วันศุกร์นะพี่เปียกสัปดาห์ที่แล้วฮะ
ใช่
<laughs> ตัวนี้
ใช่แปลว่ามันอ่อนแอมากในในความเห็นของผมนะครับผมก็จะไม่เลือกตัวนี้มาเล่น
ครับ ครับ
เอาเอาตัวเลือกกับตัวไม่เลือกกันนะครับเพราะว่าในตลาดหุ้นมันมีหุ้นชุด C D กับ D เนี่ยเยอะไปหมดเลยครับ เอาเป็นว่าจังหวะที่มันกระแทกลงเนี่ยเราจะเล่นตัวไหนดี
อืม
ตัวนี้ก็ขึ้นชันแต่ว่า แต่ว่าเวลาลงมันดันลงก่อนเขาผมก็ไม่ชอบ
ดูดูทรงที่เอ่อพี่เปียกจะเลือกเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่ได้ได้แสดงออกถึงความเขาเรียกว่าความแข็งแรงมาก่อนล่วงหน้าแล้ว
แข็ง
เช่นเช่นเช่นมันเคยลงมาเช่นลงมาที่เส้นสิบลงมาที่เส้นยี่สิบแล้วมันมันไม่หลุดแล้วมันก็
แรง ใช่ใช่ใช่ ใช่
rebound ทำ new high อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่เปียก
ใช่ใช่ใช่
อืมครับครับ
คือเรามั่นใจนะว่าเขาน่าจะดึงกลับได้
ครับ
ดูจากดูจากเขาแล้วดูจากทรงแล้ว
ครับไอ้หุ้นพวกนี้มัน
ไม่ปล่อยทิ้ง
อย่างอย่างตัว อี เค เอส เนี่ยขึ้นมาแป๊บเดียวเลยยังยังไม่ได้แสดงออกอะไรแล้วก็ล่วงล่วงหลุดไปเลยเออครับ
ยังเลยยังเลย ใช่อันนี้ห้ามเล่นห้ามเล่น
อืม ครับ
เนี่ยครับนี่นี่ล่าสุดละเอกชัยตอนนี้วันนี้เป็นอย่างนี้
อืม ครับ
ค้ามาดครับ
อืม
เอ่อขึ้นอยู่ดีมีแท่งแดงใหญ่แบบนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่หลุดเส้น สิบวันอย่างนี้ก็พอเล่นไหวถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่า เนื่องจากว่าผมมีอยู่สามตัวแล้ว
ครับ
เวลาเราเลือกหุ้นที่จะเล่น เราควรจะเลือกตัวที่สวยที่สุด
อืมครับ
ค้ามาดเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่น วอลุ่มเพิ่งเริ่ม เข้า
ครับ
ถ้าเทียบกับเอ่อ F Smart หรือ Force เนี่ยผมคิดว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเจ้ามือตัดสินใจยังไง
อืม
ประมาณนี้คือเดาเดาเกม
ครับ
ไม่ไม่ถูกว่าเอาอยัางไงมันผมก็เลยจะไม่เล่นก็เลยจะไม่เล่น
ครับ
เนี่ยครับ อันนี้วันนี้อันนี้เป็นราคาของตอนเที่ยงนะครับเอิญทำสไลด์ตอนเที่ยงจบตลาดครึ่งเช้าไปแล้ว
ครับ อืม
เอ็น บี ซี เอ็น บี ซี เป็นหุ้นค่อยๆขึ้นมาครับหมอ
ครับ
แล้วก็มีแรงซื้อ เรื่อยๆแรงขายก็ไม่หลุดเส้นยี่สิบวัน
อืม
เป็นเป็นหุ้นที่ขึ้นแบบเรียกว่ามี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 ฐานะ
ครับ
ตัวนี้ผมตามอยู่แต่เนื่องจากมันเล็กเกินไปผมก็เลยไม่อยากให้ลูกค้าซื้อเวลาเราออกแนวรับเนี่ย ลูกค้าจะ volume มันจะเยอะครับ
ครับ
เออบางที volume น้อยๆมันมันมันจะ รับรับแรงไม่ไหว
ครับ
แต่ทรงแบบนี้ก็เล่นได้นะครับแบบเอียงมาเรื่อยๆเนี่ยพักตัวไม่เยอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้
ครับ
ไม่หลุดนะครับเนี่ยไม่หลุด
อืม
ยี่สิบวันไม่หลุด แต่ว่าสภาพคล่องมันไม่เยอะก็เลยไม่กล้าให้ลูกค้าเล่นอันนี้เอาวิธีคิดในการเลือกหุ้นของผมไปก่อน
อืม ครับ
เน็ตเบย์ครับหมอครับ
อืมหลุดเลยนะพี่เปียก
อ่าไอ้หลุดเนี่ยผมคิดว่าเขากระแทกแรงเกินไปเจ้ามือนี่ ใจสอบไปหน่อย
ครับ
กลัวเกินไป ผมก็ไม่เลือกมาเล่นครับ
อืม
เนี่ยครับมาถึงนี่ ตอนนี้เบียดอยู่ตรง จุด stop loss เลยครับเส้นห้าสิบวันซึ่งอันนี้ผมก็จะไม่ชอบ แท่งแดงยาวเกินไปในเทคนิคใน technical term ก็เรียกมารุโบซู
ครับ
เป็นแท่งแดงยาวขนาดใหญ่ซึ่งแปลว่าเจ้ามือขายครับ
ครับ
สำหรับเน็ตเบย์
อืม
อันนี้รามคำแหงครับ
อืม
ลงมาก่อนที่เขาจะลงกัน
ครับลงมาพร้อมกับ อี เค เอส คู่กันนะครับ
ใช่ มาด้วยกันลงมา
<laughs> ครับ
อันนี้ผมก็ไม่เล่นเพราะพี่ ทำไมพี่ลงมาก่อนอ่ะพี่พี่เล่นชิงขายก่อนนี่ผมก็ไม่ค่อยชอบครับ
อืม ครับ
แปลว่าแปลว่าอะไรเวลาเราเล่นหุ้นชุด C กับชุด D ด็อกบางทีเราต้องเดาเหมือนกันว่า คนทำราคาเจ้ามือนักเก็งกำไรรายใหญ่เนี่ย จะเอาอยัางไง
อืมครับ
เลือกตัวที่เราคิดว่ามั่นใจที่สุดสวยที่สุดเข้าไปเล่น อย่าเล่นเยอะตัว มันตะมันมองไม่ทัน
ครับ
เอาแค่สามตัวที่ให้ไปเนี่ย ถ้าซื้อพร้อมกันปังเนี่ยนะครับ ตัวไหนมันมันขึ้นมันขึ้นลงไม่พร้อมกัน มันมีทั้งขึ้นมีทั้งลง เราเราก็จะงงครับ เกินสามเราก็งงครับ
ครับ
นี่รามคำแหงนะครับ วันนี้ตอนกลางวัน เอส ไอ เอส บี ยาวไป ใจสอบ
อืม
ไปผมว่าใจสอบไปเพิ่งเริ่มขึ้นเหมือนกันเลย
ครับ
อันนี้ไม่เลือกมาเล่น
แท่งเทียนเหมือนกับของรามคำแหงนะพี่เปียกตอนลง
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยครับปึ๊บ มี rebound กลับ แต่ว่าผมผมผมโครงสร้างแบบนี้แปลว่าเขาอะไม่ทิ้ง อันนี้บอกบอกไว้ก่อนนะครับ โครงสร้างแบบนี้ ตอนนี้เราเจอ เอ็น บี ซี เราเจอ เอส ไอ เอส บี แปลว่าเขาไม่ทิ้ง
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าสภาพคล่องมันน้อยไปหน่อย เราอาจจะไม่เลือกเล่นก็ได้
ครับ
แต่โครงสร้างนี้ใช้ได้ ดึงกลับมีแรงดึงกลับมีไส้เทียนดึงกลับ นะครับโอเคของผมก็วันนี้เอาเอาประมาณนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ฝากหนังสือไว้ตัวฉบับจริงจะวางที่ร้านหนังสือประมาณต้นพฤษภาเนี่ยครับจะวางเริ่มวางร้านหนังสือ
ครับ ก็ เอฟ ซี พี่เปียกนี่รอหนังสืออยู่ครับพี่เปียก <laughs> บางท่านก็
อ่าเดี๋ยวรอที่ร้านเอาไปขายที่ร้าน ซี เอ็ด เป็นหลักครับให้ใช้
ครับ
ซี เอ็ด เขาช่วยจัดจำหน่าย
บางท่านก็รุ่นเก่าๆหน่อยเขาก็ใช้ สมัยใหม่ไม่เป็นนะอีบงอีบุ๊กเขาชอบเปิดหนังสือเขาชอบอะไรประมาณนี้ <laughs> ถามหาหนังสือกันเพียบเลยครับ
มีครับ มีครับมีครับเดี๋ยวรอพอกระจายไปตามร้าน ซี เอ็ด วันที่ประมาณต้นพฤษภาเนี่ยครับกระจายแล้วตอนนี้พิมพ์เสร็จแล้วครับ
ครับ ครับ มีหุ้นตัวหนึ่งที่พี่เปียกแนะนำลูกค้าไว้ฮะตัวหนึ่งผมขออนุญาตถามแทน ลูกค้าเขาส่งมาถาม
ได้ครับ
ที ไอ พี เอส นะพี่เปียกวันนี้ขึ้นมาสามแท่งเทียนติด ขึ้นมาตั้งแต่ เรียกว่า oversold นะฮะขึ้นมาสามวันนี้วันนี้ขึ้นไปโอ้เยอะเลยฮะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมเปิดขออนุญาตเปิดกราฟให้พี่เปียกดู
ครับ เปิดเปิดคุณหมอเปิดกราฟสักนิดนะครับ
ครับ ที ไอ พี เอส เนี่ย
บางทีบางทีตัวเล็กเนี่ยอันนี้เรียนเรียนให้ทราบนะครับบางทีจำจำไม่ได้นะครับอันนี้
ครับ ครับ
ที่บอกตรงถ้าเป็น A B B A กับ B เนี่ยผมผมแทบเรียกว่าบอกขึ้นมาผมเห็นกราฟเลย
ครับ ตัวนี้ตัวนี้หุ้นที่พี่เปียกแนะนำไว้ให้ลูกค้าสะสมไว้นะครับพี่เปียกช่วงที่มันลง
ครับ
ลงไปสี่สิบ
ไอ้ทิพยะใช่ไหมทิพยะใช่ไหมหมอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่า
ลงไปต่ำสุดเนี่ย
มันเป็นหุ้นกินเป็นหุ้นกินคำใหญ่ไอ้ตัวเนี้ย
ครับสี่สิบเก้าบาทห้าสิบครับพี่เปียกปรับฐานลงไปลึกพอสมควรทีนี้จากสี่สิบเก้าบาทห้าสิบมันขึ้นมาสามแท่งเทียนใหญ่ๆเลยฮะ
อืม ใช่ใช่
วันนี้มันปิดไปบวกไปอีกหกบาทยี่สิบห้าตังค์ฮะขึ้นไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ครับ
นักลงทุนบอกว่าเอาทำยังไงดีอย่างเงี้ย คือคือหุ้นทรงเนี้ยอันนี้เป็นหุ้นกลุ่มชุดชุด C ชุด D ได้ไหมฮะพี่เปียก
เดี๋ยวก็เป็น D Dog เลยครับเป็น ดี ซี เลยครับ
ครับพี่เปียกมีมีเอ่อกลยุทธ์วางแผนยังไงฮะถ้าถ้าเป็นทรงแบบนี้ฮะมันมันกลับตัวแล้วหรือว่าเราต้องถือต่อหรือว่ายังไงฮะ
คือ ครับคือหุ้นที่เรากินคำใหญ่อะครับ ธุรกิจเสร็จแล้วเราเห็นแล้ว มีการดันขึ้นไปรอบหนึ่งจริงๆหุ้นตัวนี้มีดันขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ไปทำไฮอยู่แถวหกหกสิบบาทหรือเจ็ดสิบหรือแปดสิบบาทนั่นเป็นเย็นเป็นย่านนั้นเจ็ดแปดแปดสิบบาทอันนี้เราเห็นแล้วเขาเขาดันมารอบแล้วเขากดทิ้ง
ครับ ครับ ครับ
กดทิ้งเนี่ยเป็นเอ่อเป็น nature ของหุ้นขนาดแบบขนาดแบบขนาดเล็กเนี่ยครับ
อืม
คือเจ้ามือรอบที่แล้วเขาเคลียร์พอร์ต
อ๋อครับ
เขาเคลียร์พอร์ตอันนี้โดยโครงสร้างของของธุรกิจเนี่ยมันอยู่ธุรกิจประกัน เอ่อดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น ยังไงกำไรมาแน่นอน
ครับ
อ่าเราเห็นแล้วเพียงแต่ว่าเขากดทิ้งให้เราแบบกลัวสุดขีดอ่ะหลุดเส้นสองร้อยด้วยตัวเนี้ย
ใช่ครับหลุดไปลึกเลยฮะพี่เปียก
เออ แต่เรามีแนะนำซื้อแถวแถวใต้ห้าสิบหรือไงเนี่ยไม่แน่ใจ
ครับใต้ใต้ห้าสิบฮะ ใต้ห้าสิบ
เออ
อยู่ครับ
ทีนี้ทีนี้เราพอเราพอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็กดลงไปอีกนะ
ครับ
ไม่ต้องไปสนใจมัน
อืม
เพราะว่าการเล่นยาวๆกับมันเนี่ยหนึ่งเรามั่นใจธุรกิจสองมันกลับได้แน่นอนเราเห็นมีคนเล่นแล้วเนี่ยมีมีตัวอย่างการเล่นของกลุ่มหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่กลุ่มเดิมเล่นกลุ่มใหม่ก็มาเล่น
ครับ
เพราะว่ามันมี story มันมีเหตุผลอยู่
ครับ
ปัจจุบันมันก็ขึ้นมาพูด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 มาเนี่ย คนที่มีห้าสิบหรือหรือซื้อสะสมไปเลยเฉลี่ยมาห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามสี่แล้วแต่ตามสะดวกเลย
ครับ
คือคุณต้องทบทวนตัวเองเลยว่าไอ้ตอนที่มันลงไปสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดอ่ะ
อืม
คุณกลัวหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าการเล่นกินคำใหญ่เนี่ยต้องมั่นคงในในตัวหุ้นกับตัวธุรกิจอ่ะ
ครับ
แล้วก็พวกกลุ่มเนี้ยยิ่งลงเขาจะยิ่งซื้อยิ่งลงเขาจะยิ่งซื้อ คำถามของผมคือตอนลงซื้อไหม
อืม
ตอนลงกลัวหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเออตอนนั้นกลัวมากๆเลย ถามบ่อยมากเลยเครียดมากเลยผมแนะนำให้ขายตัวเนี้ย
ครับ
แล้วก็อย่ามาเล่นกับหุ้นประเภทนี้
อืม
เพราะไม่เหมาะกับคุณเลย
ครับ
เอ่อทำไมถึงชื่อแมงเม่าสำราญเพราะผมอยากให้เล่นหุ้นด้วยความสุขอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความทุกข์ความเครียด แปลว่าวิธีนั้นนะไม่ใช่วิธีของคุณ
อืมครับ
อันนี้เข้าใจก่อนนะครับส่วนคนที่ลงมาซื้อซื้อตอนนี้ซื้อเฉลี่ยไปมาเนี่ยตรงตังหมดแล้วสมมตินะครับ
ครับ
ชอบมากเลยไอ้หุ้นลงมาเนี่ยเก็บเก็บตอนนี้มันกำไรอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะทำยังไงดี ไม่ต้องขาย
อืม
ถือไปเลย
ครับ
เอาแล้วจะไปขายตรงไหน stage แรกที่จะขายก็คือ high ที่มันเคยทำไว้ครับหมอ
ครับ
หมอช่วยดูประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ ประ อ่าประมาณ ไฮเดิมเนี่ยมันอยู่ที่เกือบเก้าสิบบาทเลยพี่เปียกตัวเนี้ย
เอาไปรอไปขายแถวนั้นแหละครับ
ครับ
ไปขายแถวนั้น
อืม
เพราะว่าไอ้จุดจุดนั้นเป็นจุดที่มีรายใหญ่กลุ่มหนึ่งที่ก็ดันราคาราคาไปแล้วก็ตัดสินใจขาย
อ๋อครับ
เอออันนี้เราแปลว่ารายใหญ่คนที่เข้ามารอบเนี้ยก็จะดึงไปขายแถวนั้นแหละ
ครับ
ถ้าเขาใจใหญ่พอหรือว่างบออกมาดีหรือกำไรดีเนี่ยมันจะทำนิวไฮ
อืม
แล้วมันจะเป็นหุ้น all time high
ครับ
เพราะฉะนั้นเราหน้าที่เราคือถ้าเรามีหุ้นตัวนี้อยู่เราก็ถือถือไว้สำหรับคนเล่นยาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูงบสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวไตรมาส ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองก็ประกาศมาดูเออมันโอเคไหม
ครับ
มันมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ครับ
จะขายหรือไม่ขายก็ได้แต่คนที่ทวนอีกทีนะครับสำหรับคนที่ลงไปแล้วกลัวมากแล้วตอนลงแล้วไม่ได้ซื้อผมแนะนำให้ทยอยขายครับ
ครับ อืม ก็เรียกได้ว่านี่แหละฮะ คือบางทีเนี่ยครับ มันอยู่ที่จังหวะนะพี่เปียก <laughs> อยู่ที่จังหวะจริงๆนะการลงทุนแล้วก็
ใช่
ความความประสงค์ลงทุนแต่แรกนะจริงๆผมกับพี่เปียกพยายามพยายามอบอกให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ย
ใช่
ใช้เขาเรียกว่าการลงทุนให้มันถูกกับจริตตัวเอง นะครับ
ใช่
ซึ่งง่ายมากนะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากในการที่จะเลือกหุ้นลงทุน
ใช่
นะใครชอบปันผลนี่โอสบายเลยนะครับ
ใช่ สบายเลย
จังหวะปันผลนี่ได้ลงแรงๆนี่ได้ทั้งนั้นใครชอบเก็งกำไรนี่ก็มีทุกวันนะหุ้นเก็งกำไรมีทุกวัน
ทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นเลย ถูกต้องครับ
นะฮะ
เล่นได้ได้ทั้งช่วงนี้เล่น A ไม่ได้เล่น B ได้ไหมเล่น B ไม่ได้จะมี C D ให้เล่นเรื่อย
ครับ ก็ต้อง ทาบทามพี่เปียกไว้ล่วงหน้านะเดี๋ยวครั้งหน้านะครับพี่เปียก ดอกเบี้ยขาขึ้นกับหุ้นพวกไฟแนนซ์เนี่ยครับพี่เปียก
ๆได้ ครับ
เรียกว่าลูกค้าก็ request มาเยอะว่าหุ้นไฟแนนซ์เงียบสนิทเลยครับพี่เปียก <laughs> เงียบสนิทไม่ไปไหนเลย
คือคือคือ คือไอไอ ไอหุ้นเนี่ยมันก็เหมือนมันเหมือนจริงๆวิธีการเล่นหุ้นคือวิธีการตกปลา
ครับ
ถ้าเราอดทนได้ เรานั่งอยู่ที่เดียวนั่นแหละคือปลามันก็ว่ายไปว่ายมาครับหมอ
ครับ
มันอาจจะยังไม่มาไอ้ที่เราวางเบ็ดไว้อะ
ครับ
เออก็รอมันหน่อยนึง แต่ถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรเราต้องคือปลามันอยู่ที่ไหนเราต้องไปที่นั่นอ่ะ
เออครับ
แล้วก็ไปลุ้นเอาว่าได้ตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
ครับต้องทบทวนให้ดี
ครับกลุ่มไฟแนนซ์ก็เป็นกลุ่มใหญ่นะฮะแล้วก็
เป็นกลุ่มใหญ่ซึ่งตอนนี้
แล้วก็เงียบเงียบสนิทเลยตอนนี้
ใช่ใช่
แล้วก็น่าสงสัย
ปลายังไม่มา
<laughs> ครับ
ปลายังไม่มาวางเบ็ดยังไงมันก็ยังไม่มาหรอก
ครับเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวทาบทามพี่เปียกไว้ล่วงหน้าลูกค้า
ได้
request มาเยอะเพราะว่าหุ้นไฟแนนซ์ไม่ติดชาร์ตไม่ติด top ยี่สิบในตลาด น้อยมากครับพี่เปียกแทบว่าจะแทบจะไม่เจอ
มาหลายเดือนแล้วมาหลายเดือน มาหลายเดือน
มาหลายเดือนแล้วหายเงียบเลยนะตกลงมันยังไงอะไรเดี๋ยวไปวางแผนกันนะครับแล้วก็ดอก
ครับ ได้จริงๆจริงๆถ้าถ้าพูดหลังจากงบออกก็จะดีนะครับเพราะว่าบางทีงบมันจะตอบคำถามว่าทำไมปลามันยังไม่มา
อ๋อดีครับพี่เปียกได้ครับก็เดี๋ยวดูช่วงจังหวะเหมาะสมฮะแต่ว่าอ่าก็ต้องทาบทามพี่เปียกไว้ก่อนเรื่องนี้เพราะว่าน่าสนใจมากฮะ
ครับ
หุ้นบางกลุ่มนี้เงียบสนิทเลยมันไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ได้ครับ ได้
มันทำอะไรอยู่หรือว่าเอ๊ะรอพวกเราไปอยู่
ได้ได้
<laughs> ประมาณนี้ ครับ
ผมผมแนะนำงี้ครับช่วงที่เรามั่นใจในกลุ่มนี้แล้วเราก็สนใจกลุ่มนี้แล้วเราไม่อยากเล่นกลุ่มอื่นก็เราก็ไปเที่ยวบ้างก็ได้ครับไปพักผ่อนรีแลกซ์เปิดสมองสมอง
อ่าครับเนี่ยหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องเล่นหุ้นทุกวันนะครับไม่จำเป็น
ครับ หนึ่งพฤษภานี่ Test and Go ไม่มีแล้วนะพี่เปียก <laughs> แล้ว
เออเออเนี่ยหุ้นหุ้นหุ้นไอ้พวกเปิดเมืองเนี่ยแข็งแรงมากเลยหมอเห็นไหมไม่ลงเลยเห็นไหมจังหวะ
ไม่ลงเลยคือ
ไม่ลง
พี่เปียกก็พี่เปียกก็รอออกแนวรับให้ลูกค้านะครับ
ลงให้ซื้อเลย ผมก็รออยู่ผมมันไม่ยอมลง
ได้ ได้ <laughs> พี่เปียกได้ได้สองตัวออกแนวรับให้ลูกค้ามี ซี พี เอ็น กับ ซี อาร์ ซี นอกนั้นไม่ได้สักตัวเลยมันไม่ยอมลงนะเนี่ยเนี่ย
เออ ใช่และออกไปก็ไม่ได้หุ้นด้วยนะบางตัวเสียไม่ได้หุ้นมา
ครับนี่ก็ต้องรอครับต้องรอว่าอ่าท้ายที่สุดมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เปียกมากนะครับ
มันมันจังหวะ ครับผม ครับยินดีครับหมอ
สัปดาห์หน้าก็คงจะรบกวนพี่เปียกอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ